ค่ะ
รัศมีตุ้ยล่าค่ะ มีปัญหาสุขภาพผ่าตัดมดลูกเป็นซีสต์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แท้งลูกหนึ่งคนค่ะกุมารไม่มี
อ้าว ซีดนี่ไปผ่ามากี่ครั้งแล้ว
ทางแล้วค่ะ
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียว
ค่ะผ่าที่โรงพยาบาลที่เชียงรายทีนี้6 เดือนแล้วก็ไม่หายก็เลยมารักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
แล้วตอนนี้หมอบอกปกติยัง
ยังค่ะยังปวด
มีปวดอยู่
ท้องค่ะ
ท่านเทวดาเด็กแท้งหนึ่งคนเกี่ยวกับซีดหรือเปล่า
เกี่ยวแลท่านเอ๋ยอยู่ได้เลยนั่นแหละนะคอยปั่นป่วนตลอดเวลานั่นแหละนะเกี่ยวด้วยนั่นแหละ
เด็กเขาไปปั่นท้องเธอให้มันเป็นบวมเล่นตามนี้ แล้วพร้อมจ่ายเปล่า
พร้อมจ่ายค่ะ
พร้อมจ่ายเลยจะได้แยกย้ายกันไป
สิ้นเดือนเมษา
สิ้นเดือนเมษาค่ะหลวงพ่อ
ใจมันสั่นค่ะใจมันสั่นวิววิว
ใจสั่นวิววิวค่ะ
ใจมันเต้นผิดปกติค่ะ
ท่านเทวดามีอะไรหรือเด็กทำให้สั่นหรือว่ามีวิญญาณอะไรเหลืองเหลืออยู่
กินน้ำมนต์เถิดท่านเอ๋ยเดี๋ยวก็รู้เลยนั่นแหละนะถ้าเป็นเด็กหรืออะไรกันครับ
เคยถูกของหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
กินแล้วเป็นเช่นไร
ใจยังสั่นอยู่ค่ะ
ใจสั่นค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะเด็กมันโกรธเคืองโกธา เด็กนั่นหนาชายหรือหญิงกันนั่นแหละ
ที่ว่าเป็นชายค่ะ
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
พ้นรัศมีเท้าหน่อยสิ
เถิบมาทางนี้หน่อยแม่
ใจเย็นใจเย็นเขามาเคลียร์ให้แล้ว
ทำบุญให้ตลอดนะคะ
ทำบุญให้ตลอดได้รับเปล่า
ไม่ได้รับเลยหลวงตาไม่รู้ทำให้ใครอ่ะ
ไม่รู้ทำให้ใคร
ทำให้ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง
มาบอกว่าลูกทำแท้งลูกหรือแท้งถ้ามันรู้ไม่มีชื่อเลยหลวงตา
ตั้งชื่อมณีเพชรตุ้ยล่าค่ะ
สรุปแล้วไม่ได้
มณีเพชร ไม่สมเลยหลวงตา
ไม่
เข้าใจคือมันให้ทั้งหมดเลยแล้วเหลือเรานิดหน่อยติ่งติ่งไว้ใช่ไหม
ครับ
ให้ครั้งเดียวคุ้มไง
ครับก็เลยไปไหนไม่ได้หลวงตาแล้วหนูอยู่คนเดียวหนูก็เริ่มทำหนูไม่หลับไม่นอนเลยหนูก็เร่งเลยน่ะไม่มีใครช่วยเหมือนคนอื่นเขาอ่ะหลวงตา
เจ็บไปหมดเลยค่ะ
ปักมาหลุดปักมาหลุด
เหมือนกันหนูก็เจ็บตัวหมดเหมือนกันหนูเจ็บยังไงเขาก็เจ็บอย่างนั้นแหละหลวงตา
ใช่เธอไปทำเขาอย่ามาบ่นตามนี้
ค่ะค่ะ
โอเคตามนี้ ตั้งใจบวชให้เขากี่วันดี
15 วัน
15 วัน
ใจที่อยากได้ 150 วันน่ะ
5 วัน ร้อย
พอแล้ว15วันก็พอแล้ว
กลัวมันคางเหลืองก่อน
15 วัน
แค่นี้ก็ทรมานแย่แล้วค่ะ
ตั้งใจบวชนะอย่ามาบ่นไม่ได้นะยิ่งบ่นยิ่งแค้นอีกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
สำนึกไว้
ทีนี้เอาให้หนูได้ไปเกิดเลยเพราะมีโอกาสแล้วเพราะไปทำที่อื่นหรือว่าทำเองมันไปเกิดไม่ได้ตอนนี้รู้แล้วว่าหนูไปเกิดได้ตั้งใจทำเลยนะหลวงตาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเกิดเลยจะได้เกิดเกิด
สำนึกผิดเลยทำไปก็ร้องไห้ด้วยว่าเราเป็นคนผิด
ค่ะ
ไม่ใช่ร้องไห้ว่าเด็กมันทำเราเข้าใจเปล่า
ค่ะ แล้วลูกชายล่ะคะ
โอเคเปล่า
ทำลูกชายไหมคะ
น่าเห็นไหมหลวงตาหนูยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ดื้อเลย
มันเป็นอย่างนี้แสดงว่าสติไม่ค่อยครบ
นะ
อ่ะ เอาตั้งใจให้เขา
ลูกชาย
มีร่างกายเบาสบายจิตใจผ่องใสเบิกจะได้ตั้งใจบวชไปตามนี้
ทันทีนะหลวงตาพวกหนูก็ปล่อยวางแล้วแหละพวกหนูไม่ได้ทำอะไรนะแต่พวกเขาคิดกันเองอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่กรรมอื่นก็มีเยอะแยะใช่ไหม
ใช่
มาโทษเด็กอย่างเดียว
ใช่หลวงตา
เข้าใจเข้าใจ บางคนเนี่ยนะทำไมเป็นอย่างนั้นแก้แล้วอย่างงี้โอ้โหไปทำกรรมมาเยอะแยะ
อ่า
ไม่ใช่กรรมอย่างเดียวกรรมเด็กเพียงแค่ขี้เล็บ
ใช่ครับ
จำไปด้วยตามนี้
ครับ
ชื่ออะไรบอกมา
ชื่ออะไรอย่าลืมครับชื่อปิติ
ปิติอ้าวกินอะไร
พี่ครับ
ว่าไป
กินสเต็ก
สเต็กค่ะ
กินสเต็ก
สเต็กแซลมอนด้วยไม่ใช่สเต็กธรรมดานะ
โอ้
อ้าวสเต็กแซลมอน
สเต็กแซลมอน
ค่ะสเต็กแซลมอน
สลัดแซลมอน
สลัดค่ะ
ต้มยำปลาแซลมอน
โอ้
ว่าไปว่าไป
แม่ไม่เคยกินเลยนะคะ
เพราะกินของที่ไม่เคยกินนี่แหละไอ้ที่เคยกินมากินบ่อยแล้วไม่กินดีกว่านะหลวงตาเนาะ
ใช่แล้ว
กินไอติมเลยฉีบแท่งเลย
โอ้ไอติมติ
เป็นว่าอาหารครบแล้วของกินไอ้ขน้ำขนมเซเว่นไปแล้วกันง่ายๆเสื้อผ้าอะไร
ครับ เสื้อผ้าเอาสูททัชโดเลยหลวงตา
ชุดสูทค่ะ
อะไรนะเอสเปรสโซ่
ชุดสูททักซิโด
อ๋อทักซิโด
เอสเปรสโซ่มาเป็นกาแฟ อันนี้ทัชโด
ไม่รู้ไม่ทันสมัยตามนี้ ทักซิโดไปหาชุดเด็ก5 ขวบมา รู้เรื่องหรือเปล่าทักซิโดมันยังไป คนละโลกกันเลยรู้จักหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เห็นไหม
ชุดสูทอะแหละ
อ๋
พูดแบบไทย
อสูตร
ค่ะชุดสูทอะค่ะที่
ๆพูดไทยๆเขาจะได้รู้เรื่อง
อ๋อ ค่ะ
ชุดสูทครับ
ชุดสูทตามนี้
เออ
มีโบตรง
อ๋อมีโบ
ชุดทักซิโด
ทันสมัยเลย
หนึ่งชุดสูทปล่อยสัตว์อะไร
ไม่ได้ไปไหนเลยอะ
ครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยปลาไหล10 ตัวกับหัวผม2 โลครับ
หลายสิบขมสอง
หอยขมสองค่ะ
หนูชื่อปีตินะหลวงตา
สังฆทานหนึ่งค่ะ
ปิติปิติ
ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
เอาโน้ตบุ๊กด้วยครับ
โน้ตบุ๊ก
ค่ะ
ไปซื้อพลาสติกมาหนึ่งตามนี้
ค่ะ
บวชเมื่อไหร่
หลวงตามีโรงงานพลาสติกนะหลวงตา
สิ้นเดือนเมษาค่ะ
อะไรนะ
หลวงตามีโรงงานพลาสติกเหรอ
มีโรงงานพลาสติกเหรอ
เห็นแจกพลาสติกเด็กจังเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมันไป ขอมันสิ่งที่มันไม่มีปัญญาหามันไม่มีประโยชน์
แต่มันเป็นของจำเป็นต้องใช้ในรายวันครับ
เดี๋ยวอธิษฐานได้ไม่มีปัญหาตามนี้
ครับ
อธิษฐานได้
15 วันเมษาเมื่อไหร่วะ
สิ้นเดือนเมษาค่ะ
สิ้นเดือนกลับเชียงรายก่อน
สิ้นเมษาเลย
ทำไมนานจังคนอื่นเขาวันเดียวบวชเลยทำไมของหนูไปถึงสิ้นเมษาเลยหลวงตา
ค่ะ เพราะว่าหมอนัดหลายหมอนัด3-4แล้ว
นัดไปก็ไม่หายหรอกถ้าจะหายแล้วหนูต้องไปเกิดก่อนไปหา 10 รอบก็ไม่หายหรอกถ้าหนูยังอยู่อ่ะ
อ่า อ่า
เอาไวๆหน่อย
คืองี้ เขาว่าไปนัดหมอไว้แล้วเดี๋ยวมันจะเสียคน
โอ้ยลามหมอก็ได้หลวงตาเรื่องหมอก็ได้
ก็แล้วแต่เขาแต่ถ้าว่าเร็วกว่านี้ได้ก็รีบมาแล้วกัน
ค่ะ
ตามนี้ เพราะว่าเดี๋ยว
ถ้าหนูสิถ้าหนูยังอยู่นะไปหาหมอก็ไม่หายหรอก
ก็นี่เข้าอุโมงค์มาแล้วก็ยังหาอะไรไม่เจอ
ก็เขาอยู่ไงเขาเป็นคนไปทำให้มันป่องบวมใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไปปิดบังหมดแหละ
ไม่หาย
หนูก็เก่งนะหลวงตา
ไม่ต้องหาเลย
หนูก็ปิดตาหมอเลยนะหมอ
ไปปิดตาหมอ
ตาหมอนะ
ปิดตายังดีนะดีกว่ามันไปเปลี่ยนตัวเลข
หมอ เบอร์นะหมอนะฉีดยาฉีดด้วยนะหมอนะ
ปิดตายังโอเคแต่ไม่ไปเปลี่ยนตัวเลขไม่ดีบอกดีดีบอกไม่ดี
ทำหมดอะหลวงตา
เหรอ ตามนี้
ทำได้ทำหมด
ค่ะ
ไปได้ ปิติโชคดี
ครับหลวงตา
บาย
นะครับหลวงตา
บายบาย
ได้ทุกอย่างครบแล้วครับ
ได้เดี๋ยว
ครับ
อธิษฐานให้ก่อนเมษามาเจอกัน
ครับลาหลวงตาครับ
บายบาย